2KP TV สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆนี้พวกเราจะมาเล่นกิจกรรม
ว้าว
เก้าอี้ดนตรี
เก้าอี้ดนตรี โอ้โหไหนวิธีการเล่นคือยังไงครับ
คือต้องวิ่งแล้วพอ
วิ่งเลยเหรอ
เสียง เราก็ต้องนั่งลง
นี่เราจะเดินรอบหรือว่าวิ่งนะ
เพื่อนถ้าเสียงเพลงหยุดแล้ว เราก็จะนั่งครับ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อจะทำเสียงดนตรีให้เองโอเคไหม พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังอย่างนี้เรามีกติกาแล้วก็มีของรางวัลว่าเก้าอี้ดนตรีนะถ้าใครได้นั่งเป็นคนแรกคนนั้นจะได้เล่นเกมคุกกี้รันนะครับโอเคไหมพร้อมหรือยัง อ้าวทุกคนเตรียมตัว ประจำที่ 1 2 3ตำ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 ยังครับ ยัง เป่าลูกหวีดเลยครับ ตำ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 ไปเจอกันที่ตำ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  อะไรกันเนี่ยนั่งสามคนเลย โอ้โดนตูดเขาปุ้นเปียดตก อีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งเนาะรอบสุดท้ายนะ เตรียมตัวประจำที่ รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายพร้อมยังพร้อมยัง 1 2 3ตำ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  โอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรกันกัน ขาหักแน่ขาหักแน่ โอ้โหหาคนชนะไม่ได้เลยเอาอีกเหรอเฮ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคครับเราตัดสินนะครับกรรมการคือพ่อนะครับ พ่อจะ ตัดสินให้ทุกคนเป็นผู้ชนะยกมือขึ้นเย้ โอเคนะครับอันนี้คือกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับวันหยุดไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย พาเด็กๆเล่นตอนเล่นที่บ้านนี่แหละโอเคเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่างเงี้ยอีก
บ๊ายบาย